ใครอยากเป็นผู้โชคดีที่นี่ก็ส่งได้เพียงมองหากล่องรับชิ้นส่วนที่หน้าร้านถูกดีมีมาตรฐานใกล้บ้านท่าน
ร่วมสนุกส่งฝากับร้านนี้ โชคดีมีรางวัลครับ
ส่งฝาที่ร้านถูกดีมีมาตรฐานใกล้บ้านท่านจับล้านครั้งที่สิบหกพุธที่เก้าเมษายนนี้อย่าช้าคุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
พรุ่งนี้แล้วนะครับวันแห่งความหวังของคนไทยทั้งประเทศ
ใช่แล้วความหวังเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญค่ะและการทำอาชีพก็สำคัญกว่า
ใช่เลยครับจะใช้เงินแต่ละบาทก็ต้องรู้จักใช้เพราะเงินทุกบาทมีค่าใช่ไหมจ้าสาวบาวแดงจ๋า
เพราะเครื่องดื่มคาราบาวแดงราคา สิบ บาทเท่าเดิมค่ะ ยืนหยัดเคียงข้างคนไทย และยังแจกมอไซค์ทุกวัน เพื่อช่วยคนไทยต่อยอดสร้างอาชีพค่ะ
ของรางวัลปีนี้แจกหนักต่อเนื่องนี่เลยครับมอเตอร์ไซค์ Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้าจำนวนสามร้อยคันแบบนี้เลยนอกจากนี้ยังแจกทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทอีกสิบรางวัลรวมรางวัลมูลค่ากว่ายี่สิบหกล้านบาท
ยี่สิบหกล้านบาท แน่นอนค่ะตอนนี้ได้เวลามาลุ้นผู้โชคดีที่จะได้รับรถมอเตอร์ไซค์คันที่ เก้าร้อยหกสิบ กันแล้วนะคะจะเป็นใครเราไปลุ้นกันเล
เราไปลุ้นกันเล
ย
ย โกยเล
โกยได้เลยค่ะสูงๆเลย
ย ส่งฝาบาวแดงมาก็มีลุ้นได้ยังได้ยัง
ค่ะ มาได้ยังผู้โชคดีจะเป็นใครโอ้ย
ได้ยัง เกือบได้แล้
ได้แล้วค่ะ
ว
ผู้โชคดีก็คือคุณสุเมธโอทองจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด